บามหูซาตินเป็นพอร์ตูเจ้า้งี่นำตรงเรือหากเดียเลยเก็ต่อสายงด้วยมาเด้อมาเด้อทางขอัแแก่นทางขวนแก่นผู้ยังนะครับเด้อดวงต่อดวงตาเด้อดีเเกตมากครับมาเด้อเด้อเอาอะไรอมั้ยเบสุา มีทุกสิ่งทุกอย่างได้สมบูรณ์บริบูรณ์พูนผลมากมายขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีเจ็บสบายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสมบูรณ์พูนสมทุกประการได้ได้ไม่จะขายเลิกไปให้ได้ลูก่องสบายอีกหนึ่งคนที